จันทบุรี/สหกรณ์เครดิตยูเนี่ยนตรอกนองทวีทรัพย์ จัดโครงการจิตอาสาพัฒนาคุณภาพชีวิตบุคลากรในชุมชน ด้านการปฐมพยาบาลผู้ป่วยฉุกเฉินเบื้องต้น วันนี้ที่บริเวณหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติน้ำตกพลิ้วที่หนึ่ง น้ำตกตรอกนอง หมู่สอง ตำบลตรอกนอง อำเภอขลุง จังหวัดจันทบุรี นายณัฐพงษ์ พัฒนรัตน์ นายอำเภอขลุง เป็นประธานในการเปิดโครงการจิตอาสาพัฒนาคุณภาพชีวิตบุคลากรในชุมชน โดยมีนายจิรพัฒน์ สุดสงวน ประธานดำเนินการสหกรณ์เครดิตยูเนี่ยนตรอกนองทวีทรัพย์ จำกัด เป็นผู้กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ ที่ต้องการพัฒนาคุณภาพชีวิตแก่สมาชิกและชุมชนให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีและมั่นคงในการดำรงชีวิต จึงได้จัดการอบรมเชิงปฏิบัติการ โครงการจิตอาสาในหลักสูตรการปฐมพยาบาลเบื้องต้นและการฟื้นคืนชีพขั้นพื้นฐานขึ้น และเนื่องด้วยในเขตพื้นที่ตั้งของสหกรณ์เป็นพื้นที่เกษตรกรรมทำสวนผลไม้เป็นส่วนใหญ่ เป็นพื้นที่ชื้นและมีสัตว์เลื้อยคลานที่มีพิษอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก ประกอบกับเป็นสถานที่เที่ยวที่สำคัญเรียกว่าน้ำตกตรอกนองที่มีนักท่องเที่ยวเดินทางมาพักผ่อนเป็นจำนวนมาก และอาจเกิดอุบัติเหตุโดยไม่คาดคิดเกิดขึ้นได้ การจัดโครงการในครั้งนี้จึงมีความสำคัญและจำเป็นอย่างยิ่ง เพื่อที่จะได้นำความรู้ความเข้าใจและทักษะในการปฐมพยาบาลเบื้องต้น ไปใช้ประโยชน์ในการช่วยเหลือผู้อื่นได้ในภาวะฉุกเฉิน เพื่อเพิ่มโอกาสในการรอดชีวิต ก่อนนำส่งสถานพยาบาลต่อไป